สวัสดีพี่เกษตรกรผสมผสานนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านวึง BK Channel นะคะ เดี๋ยวเอาประแจให้เบาน้อยก่อนนะ ข่อยสิไปบล็อกจะบ่เนาะเบาน้อย เข้ากันนะ ข่อยจะให้เบาน้อยไปบ้าน RL Easy Lifestyle เนาะ แล้วก็ไปบ้านพี่สีกรุงนะคะ ถ้าให้เอา ถ้าให้เอา โอ้ยบ่ได้ขนมก็ไปตัว ถ้าเอาแต่ขนมนั่นบ่ เป็นเด็กน้อยบ่เป็นเด็กน้อยแม่นบ่เป็นเด็กน้อยกินขนมแม่นบ่เจ้านี่โอ้ย <coughs> อยากได้15 love นะคะ พี่สีกุ้ง พี่สีกุ้งอยากได้15 love เนี่ย เอามาอีกสิ <laughs> เอามาอีกสักสาม <laughs> สวัสดีครับทุกท่านนะคะ จากพี่เกษตรกรผสมผสานสไตล์ พี่อะไรนะไหล่มนะคะ <laughs> พี่มิตรก็ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยพี่มิตรขึ้นไลฟ์สดบ้านตัวเองอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะทุกคน ฟังเพลงจบก็เราก็จบนะคะ แยกย้ายนะคะ <laughs> แล้วก็แยกย้ายนะคะทุกคน เอาเพลงอย่างเนาะเอามักเบารุ่นน้องบ่มีใครรุ่นน้องของหวึงไหมเนี่ย ถ้าซิมีก็ซิมีแต่เบาน้อยเนี่ย <laughs> เบาน้อยขมวนนี่ว่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่แวะมา อะไรนะ RLV is das Wetter in Del อะไรนะ Dutchland RL โอ้ยพี่เอไม่ธรรมดานะเนี่ย ออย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 ออกมาอ่านเองเลยนะ <laughs> ออยต้องมาอ่านเองเลยนะเนี่ยภาษาอะไรนะ ภาษาเยอรมันใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่เกษตรนะคะ ต้องออกมาอ่านเองนะวึงอ่านเป็นนะคะทุกคนแต่แปลไม่เป็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่เอ เดี๋ยวให้พี่เอสมุย ให้พี่เอสมุยแปลให้ด้วยนะวึงอ่านได้นะคะ แต่แปลไม่เป็นนะคะ อ่านได้ทุกภาษาเลย <laughs> อ่านได้ทุกภาษาเลยแต่แปลไม่เป็นเลย แต่แปลไม่เป็นเลยนะคะ <laughs> ลุงลายก็โยโย่โยโย่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 12 ล้านดวงใจนะ พี่เอต้อง <coughs> แปลให้ด้วยนะคะ เขียนมาแล้วต้องแปลให้ด้วยสิ <laughs> Ist das Wetter บ้านพี่กรุงศรี ข้อยไปตลอดใช่ไหม เจ้าคือบ่คอมเมนต์ซะ คะแนนเจ้าไปเนี่ย คะแนนเจ้าไปเจ้าต้องคอมเมนต์แหม ถ้าเจ้ายังหาชั่วโมงอยู่แหม เออ คะแนนเจ้าผ่านไปแล้วบ่เป็นหยัง เจ้าหาเหรียญบ่เป็นหยัง คะแนนเจ้ายังหาชั่วโมงนี่ เจ้าเข้าบ้านใด เจ้าต้องคอมเมนต์แหม ต้องคอมเมนต์แล้วก็แบบไปพูดไปคุยกับพี่ๆ เขาแหม ถ้าเจ้าอยากได้ให้เขามาหาเจ้าเนาะ ขอบคุณ 12 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึ่ง BK Channel ในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน <laughs> หลังจากเพลงนี้จบเราก็แยกย้ายกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 12 ล้านดวงใจนะคะที่แวะให้กำลังใจวึ่ง BK Channel